สวัสดีค่ะ ขวัญไทยวิสารัตน์ค่ะ จากบริษัทของขวัญครีเอทีฟค่ะ เราเป็น Event Organizer รับจัดงานประชุมสัมมนางานเปิดตัวสินค้าใหม่ แล้วก็งานเลี้ยงสังสรรค์นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะรู้จักกับ BNI เวลาที่ขวัญเข้าไปนำเสนองานหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะยากมากค่ะ กว่าจะทำนัดแล้วก็นำเสนองานได้ บางทีขวัญทำได้แค่ไปวางเอกสารหรือว่าวางโปรไฟล์เอาไว้เท่านั้นเอง ไม่สามารถนำเสนองานได้ แต่พอขวัญมาอยู่ BNI ขวัญมีโอกาสในการที่จะไปนำเสนองานด้วยการ present ค่ะ ซึ่งเพื่อนสมาชิกของเรานี่แหละ ที่เป็นคนทำนัดแล้วก็พาขวัญเข้าไปทำให้ขวัญมีโอกาสในการได้งานเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งบริษัทที่ขวัญรู้สึกว่ายากมากกว่าจะได้เข้าไปแล้วก็เพื่อนสมาชิกพาเข้าไปก็คือ AIS ค่ะ ซึ่งที่โคราชเนี่ยเขาดูอีสานทั้งหมด พอขวัญได้เข้าไปที่นี่นั่นหมายความว่างานทั้งอีสานทั้งหมดขวัญมีโอกาสที่จะได้ทำค่ะ วันนี้ขวัญก็เลยอยากจะมาขอบคุณคุณสิงหาไตรเทพค่ะ ที่ชวนขวัญเข้ามา BNI แล้วก็ขอบคุณคุณเจนจิราที่พาขวัญไป AIS ขอบคุณ Power Chapter Korat ค่ะ ให้โอกาสขวัญแล้วก็รวมถึงขอบคุณ BNI Thailand ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ